เคยแอบชอบใครบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
เคยค่ะ
เคยครับ เคยครับ
ปกติแล้วไม่เคยแอบชอบใครแบบปกติมีแต่คนมาจีบอะค่ะก็เลยไม่ค่อยแอบชอบ
และแอบชอบเขาเนี่ยทำยังไงเขารู้อะ
โอนไปเลยเปย์ไปเลย
สายเปย์
ใช่
เปย์ปุ๊บรู้เลยว่าชอบ
ใช่ครับ
โอเค
ทักแชทไปเลย
ก็ชวนคุยเขาหรือไม่ก็ reply story พยายามไปอยู่ในแบบสายตาเขาเยอะๆ
อย่าพยายามอยู่นอกสายตา
ใช่
คือหนูเป็นพวกที่แบบว่าไม่บอกอะค่ะ จนกว่าหนูจะแน่ใจว่าเขาคนนี้โอเคแล้วหนูถึงจะแบบเข้าไปบอกเขาอะค่ะ ไม่งั้นหนูก็จะแบบเงียบๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เงียบๆเลย
ใช่
รู้เหรอว่าเราชอบ
ไม่งั้นมันจะเรียกว่าแอบชอบเหรอคะ
ชอบเขาก็บอกเขาไปเลยค่ะ
ตรงๆไปเลย
ใช่
เฮ้ยได้ไม่ได้วัดกันไปเลย
<laughs> ไม่ได้
ถ้าเขายิ้มให้บ่อยๆเนี่ยคิดว่าเขาชอบเราไหม
ก็น่าจะ friendly นะคะ ก็ปกติ
น่าจะ friendly เหมือนกันค่ะ หนูคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบ friendly เป็นมิตร
เขาอาจจะชอบเราก็ได้นะยิ้มให้
ไม่น่าใช่
เข้าข้างตัวเองไปนิดนึง
โอเค
ชอบ ชอบแหละเขายิ้มให้เราอะเนาะ
ถ้ามีคนยิ้มให้เนี่ยต้องแบบต้องดูก่อนว่าเขายิ้มสไตล์ไหนถ้าเป็นแบบว่าถ้ายิ้มแบบมองก็อาจจะแบบมีชอบหรือเปล่ามันก็อาจจะแบบขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะถ้ายิ้มแบบไหนถึงชอบหรอ เป็นยิ้มกรุ้มกริ่ม
กดใจให้อ่ะแสดงว่าเขามีใจปะ
อันนี้ต้องแบบระวังหน่อยอาจจะแบบน่ารักมากครับเนี่ยน่าจะน่ากลัวหน่อยแต่ว่ากดใจเนี่ยต้องดูด้วยว่าเขาแบบกด story ไหนกดแบบกดอะไร
ใช่ก็ต้องมีใจแล้ว มีอยู่แล้วแหละ
เขาไม่น่าจะมีใจแต่เขาน่าจะมีเน็ตมากกว่าหรือเปล่า
ระหว่างจีบปังๆให้โลกรู้หรือจีบไม่รู้ดูไม่ออก
จีบไม่รู้ดูไม่ออกค่ะ เพราะว่ามันจะได้เนียนๆ
ก็จีบปังๆเลยค่ะ ถ้าชอบไม่ชอบก็จะได้รู้กันไปเลยค่ะ
เอ้ยวัดกันไปเลย
ใช่วัดกันไปเลยค่ะ
จีบปังๆมาเลยครับ ให้โลกรู้ไปเลย ก็อยากให้คนรู้ไปเลยว่าเป็นแฟนกัน
จีบไม่รู้ดูไม่ออกไม่ค่อยชอบพูดไม่ค่อยแบบอยากให้เขารู้
เนียนๆ
ใช่เนียนๆแต่อยากให้เขาบอกเรานะ
อยากเขารู้เอง
ใช่
จีบปังๆให้โลกรู้ไปเลย อยากให้โลกรู้ไปเลยว่ามีแฟน